ทำไมดื้ออย่างนี้เนี่ย เป็นลูกเต้าเหล่าใครกันเนี่ย
แด่
คราวหลัง ถ้ายังมายุ่งกับลูกสาวฉันอีก ตกงานแน่
หรอคะ งั้นพี่ก็ลงไปเก็บให้หน่อยสิ
เฮ้ย
Lovely Kids Thailand
เฮ้ย มีสะพานด้วย
เฮ้ย เด็กที่ไหนเนี่ย เดี๋ยวนะครับ เอาขึ้นไปไม่ได้นะครับ เป็นลูกค้าเข้าพักใช่ไหมครับ
หนูไม่บอก จะทำไม
คือสะพานมันยังสร้างไม่เสร็จนะครับ แล้วก็อีกอย่างถ้าเข็นรถเข็นขึ้นมาแบบนี้สะพานก็เสียหายนะครับ
เอ้า เข็นขึ้นมาไม่ได้เหรอ
ก็ใช่นะสิครับ
เอ้าเหรอ แล้วก็ไม่บอก ลงไปเลย
เฮ้ย ทำไมดื้ออย่างนี้เนี่ย เป็นลูกเต้าเหล่าใครกันเนี่ย
แด่ โห เหมือนบ้านญี่ปุ่นเลยอะ
ตรงนั้นไม่ได้นะครับ สีมันยังไม่แห้ง ลงมาเดี๋ยวนี้เลยนะครับ ทำไมดื้ออย่างนี้เนี่ย
โอ๊ย หยุดนะ จะทำอะไรลูกฉันอะ
เออลูกสาวผู้จัดการเหรอครับ
ใช่ หนูเป็นลูกสาวผู้จัดการรีสอร์ทนี้ อึ้งเลยสิ
เป็นแค่รปภกล้าดียังไงมาแตะตัวลูกสาวฉัน อยากตกงานหรือไง ฮะ
คือว่าลูกสาวคุณออมเข็นรถขึ้นสะพานแล้วก็ไปย่ำศาลาที่สียังไม่แห้งด้วยอะครับ
สะพานกับศาลา ใครเป็นคนให้สร้าง
คุณจิรายุครับ
แล้วใครเป็นคนเซ็น
เอ่อ ผู้จัดการครับ
แล้วทำไมลูกสาวฉันถึงจะขึ้นไปเล่นไม่ได้ หรือเธอไม่ชอบขี้หน้าฉัน เลยหาเรื่องแกล้งลูกสาวฉัน
เออไม่ใช่อย่างนั้นนะครับผู้จัดการอย่าเข้าใจผมผิดสิครับ ผมแค่ทำตามหน้าที่เองนะครับ
แล้วตำแหน่งหน้าที่ฉันกับตำแหน่งหน้าที่เธอใครใหญ่กว่ากัน
ก็ ก็ก็ต้องคุณออมสิครับ
ดี คราวหลังถ้ายังมายุ่งกับลูกสาวฉันอีกตกงานแน่
เออครับผมไม่กล้าแล้วครับ
ไปไหนก็ไปไป
ครับสวัสดีครับ
โห คุณแม่เก่งจังเลย หนูไม่คิดเลยนะคะเนี่ยว่าคุณแม่จะใหญ่ขนาดนี้
ที่เนี่ยแม่ใหญ่ที่สุดแหละ จะชี้นิ้วไล่ใครก็ได้
โห คุณแม่เก่งจังเลยค่ะ อุ้ย นี่ไม่ดูตาหมาตาเรือเลยเปียกหนูหมดแล้ว
โทษโทษพอดีพี่ไม่ทันได้มอง
ขอโทษแล้วมันหายเปียกไหมฮะ หืมเอามานี่
เฮ้ย อะไรของหนูเนี่ย หนูเป็นใครเนี่ยทำไมมาทำแบบนี้ไม่มีมารยาทเลย
หนูเป็นลูกสาวผู้จัดการที่นี่หนูจะทำอะไรก็ได้ถ้าไม่อยากตกงานก็จำไว้ด้วยล่ะ โห มีสระว่ายน้ำด้วย โห กว้างจังเลย ไปเลยเจ้าเรือน้อย ไปเลย
นี่หนูทำแบบนั้นไม่ได้นะ
ไปเลย
นี่มันจะเกินไปแล้วนะครับ เดี๋ยวคุณจะริ้วมาเห็นจะว่าเอานะครับ
ทำไมจะไม่ได้ล่ะก็แม่หนูใหญ่ที่สุดในรีสอร์ทแล้วพี่อยากโดนไล่ออกเหรอ
มันไม่ใช่อย่างนั้น แต่ครั้งนี้มันเกินไปจริงๆ หนูจะทำแบบนี้ไม่ได้นะ
ไม่ได้เหรอคะ
ไม่ได้ครับ เดี๋ยวขยะมันจะเข้าไปตันในระบบ เดี๋ยวจะยุ่งเอานะครับ
หรอคะงั้นพี่ก็ลงไปเก็บให้หน่อยสิ
เฮ้ย
เก็บให้หมดนะคะเดี๋ยวหนูจะขึ้นเงินเดือนให้
น้องดาวทำอะไรอะลูก
นี่ลูกคุณทำขนาดนี้เลยเหรอคุณออม
น้องดาวทำอะไรลงไปลูก
หนูเก่งไหมคะคุณแม่ คุณแม่จะกลัวอะไรคะเขาก็แค่รปภกับคนงาน
เนี่ยรปภแต่เนี่ยไม่ใช่คนงานลูก
ไม่ใช่คนงานแล้วเขาตำแหน่งอะไรล่ะคะถ้าคุณแม่กลัวเขาขนาดนั้นก็ไล่เขาออกเลยค่ะ
เนี่ยไล่ออกไม่ได้ลูก
เอ้าทำไมล่ะคะคุณแม่ก็คุณแม่บอกว่าคุณแม่คุณแม่เป็นถึงผู้จัดการจะทำอะไรกับคนพวกนี้ก็ได้นี่คะ
คุณออมคุณพูดแบบนี้กับลูกเหรอคุณสอนลูกแบบนี้เหรอ
คุณจิรายุคะอ้อมขอโทษค่ะน้องดาวเขาไม่ใช่คนงานเขาเป็นเจ้าของรีสอร์ทเจ้านายแม่ลูก
เจ้านายแม่เหรอคะ ขอโทษค่ะ
ขอโทษค่ะขอโทษรปภด้วย ขอโทษสิ
ขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
นี่หนู ทุกวันนี้หนูเอาเงินที่ไหนกินเอาเงินที่ไหนใช้
เงินคุณแม่ค่ะ
แล้วถ้าคุณแม่หนูตกงานหนูจะทำยังไง
คุณจิรายุหมายความว่ายังไงคะน้องดาวถ้าแม่ตกงานแม่ก็ไม่มีเงินให้หนูเรียนให้หนูกินข้าวนะลูก
ทำไงดีอะคะคุณแม่หนูผิดไปแล้ว
คุณจิรายุคะหนูขอโทษแทนลูกด้วยนะคะ
ขอโทษค่ะหนูคึกคะนองเกินไปหน่อย
เอาล่ะผมเห็นว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรก อย่าให้มีครั้งที่สองแล้วกัน จำไว้นะ คนงานก็เป็นพนักงานของที่นี่ มีความสำคัญไม่แพ้ผู้จัดการแม่ของหนู
จำเอาไว้นะน้องดาวรปภฉันขอโทษนะ ต่อไปนี้ฉันจะไม่มองเธอต่ำกว่าตำแหน่งของฉันแล้ว
ไม่เป็นไรครับ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้น
Lovely Kids Thailand